ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นประเด็นนะพยายามที่จะไม่ตอบคำถามนักข่าว ตอนนี้นักข่าวหน้างานเนี่ยงงกันหมดเลยนะฮะเพราะนายกเนี่ยใช้กลวิธีใหม่ในการตอบคำถามนักข่าว 12 สิงหาคมที่ท้องสนามหลวง นายกใช้วิธีการที่ถามคำถามนี้ตอบอีกคำถามหนึ่ง
นะคะนะคะนะคะ
แล้วล่าสุดที่สภาก็ถามอีกฮะ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนัดหมายใน 21 สิงหาคมใช่ไหมฮะ นักข่าวก็ถามท่านนายกคะ 21 สิงหาคมเนี่ยท่านจะไปเป็นพยานด้วยตัวเองไหม นายกตอบว่า
21วันไปเองไหมคะ21วันไปเองไหมคะ21วันไปเองไหมคะ
21 สิงหาตรงกับวันเกิดเลยนะคะ <laughs> เป็นกลยุทธ์ในการตอบไม่ตรงคำถามทำให้นักข่าวก็งงกันไป ไม่รู้จะไปตีความอะไรต่อ แต่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียฮะข้อเสียจะทำให้ข่าวลือที่มีอยู่ไม่ได้รับการแก้ไข คนลือและเชื่อจะลือกันต่อไปฮะข่าวลือที่ว่าคือนายกจะชิงลาออกก่อนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือไม่ ซึ่งการชิงลาออกนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้องจำหน่ายคดีไปเลย นายกไม่ต้องถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมือง และนายกก็จะไม่มีข้อหาติดตัวเหมือนอดีตนายกเศรษฐา แต่ข้อดีก็มีเหมือนกัน ข้อดีคือไม่ต้องผูกมัดตัวเอง ถูกไหมเผื่อในอนาคตขึ้นมาสมมุติว่าท่านนายกเนี่ยตอบว่าไม่ชิงลาออกแน่นอน แต่ปรากฏถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยดูทิศทางลมฝนลมฟ้าอากาศแล้วไปต่อไม่ได้จริงๆ แล้วเกิดมีการคุยกันภายในครอบครัวมีคำแนะนำจากคุณพ่อซึ่งเป็นอดีตนายกว่าชิงลาออกไปเลยดีกว่าลูก ถ้าแบบนั้นแล้วนายกเกิดมาชิงลาออกทั้งๆที่ให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่ลาออกเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นว่าอ้าวพูดอีกอย่างทำอีกอย่าง ก็เป็นการผูกมัดตัวเองเกินไป